ทำยังไงดี แม่ท้องจะทำอะไรก็เหม็นนู่นเหม็นนี่ไปหมด มาดูวิธีรับมือง่ายๆกันในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ได้กลิ่นอะไรก็คลื่นไส้ไปซะหมด ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะนั่นเป็นอาการผลของการแพ้ท้อง เป็นเพราะฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนไป เลยทำให้อะไรรอบข้างก็มีกลิ่นเหม็นไปซะหมด เหม็นน้ำหอมบ้าง เหม็นผมตัวเองบ้าง บางทีก็เหม็นหน้าคุณสามีไปด้วย ในช่วงนี้ว่าที่คุณแม่จะรับมือยังไง มาดูวิธีง่ายๆตามนี้เลยค่ะ 1. งดอาหารกลิ่นแรงและรสจัด ในตอนท้องเป็นช่วงที่กลืนยากกินลำบาก เพราะอาหารบางอย่างคุณแม่ไม่ถูกปากซะงั้น แถมพอได้กลิ่นก็คลื่นไส้วิงเวียนศีรษะอีก แบบนี้ต้องรีบงดเลยค่ะ โดยเฉพาะอาหารกลุ่มที่มีกลิ่นแรง รวมถึงรสจัด นอกจากช่วยลดปัญหาไวต่อกลิ่นแล้ว ยังเซฟท้องให้คุณแม่ด้วยนะคะ 2. หลีกเลี่ยงของใช้ที่มีกลิ่น ถ้าเป็นคนที่ชอบฉีดน้ำหอมช่วงท้อง อาจต้องลดก่อนนะคะ ไม่ว่าจะน้ำหอมหรือแป้ง ก็อาจเข้าไปกระตุ้นต่อมรับกลิ่น ให้เกิดอาการคลื่นไส้แพ้ท้องได้ รวมถึงโลชั่น แนะนำที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม และกลิ่นเบาธรรมชาติ แม่ท้องใช้ได้ หายห่วงเรื่องกลิ่นเลยค่ะ 3. เปิดห้องให้ระบายอากาศ สร้างบรรยากาศในบ้านให้ปลอดโปร่ง จะช่วยลดกลิ่นอับต่างๆแต่ละห้องลงได้ค่ะ โดยเฉพาะห้องครัวเป็นห้องที่มีกลิ่นอาหารคลุกเคล้าอยู่ตลอด การเปิดหน้าต่างระบายอากาศให้กลิ่นหายออกไป จะช่วยให้คุณแม่มาใช้งานห้องครัวได้อย่างสะดวกมากขึ้นค่ะ 4. งดใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ช่วงท้องสงสัยต้องให้คุณสามีช่วยทำความสะอาดไปก่อนนะคะ โดยเฉพาะจุดที่ใช้น้ำยาล้างกลิ่นแรง อย่างห้องน้ำ เป็นกลิ่นเคมีที่แรงมากๆ เข้าไปกระตุ้นต่อมรับกลิ่นให้เกิดการเวียนหัวได้ นอกจากคุณแม่จะคลื่นไส้แล้ว อาจทำให้วิงเวียนศีรษะ และเกิดอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำได้ค่ะ 5. ดื่มน้ำขิงเพียงจิบน้ำขิงอุ่นๆ เป็นสมุนไพรที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดอาการหวัดและลดความไวต่อกลิ่นลงได้ ช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องลงได้ค่ะ จิบวันละนิด แถมช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีด้วยนะคะ อาการไวต่อกลิ่นที่กำลังเป็นอุปสรรคในตอนท้อง เพียงคุณแม่เข้าใจวิธีรับมือ และหลีกเลี่ยงการใช้ของที่มีกลิ่นแรง จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ลงได้ค่ะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย